เยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะ พบกับเซลล์พี่กัญอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เซลล์พี่กัญมาพาดูรถ ตัวนี้ขายตามสภาพนะคะ ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่นะคะ เรามาดูตัวเล็กกันก่อนแล้วกันนะคะ ตัวเล็กก็จะเป็น B21 นะคะ หรือ B 2140 นะคะคูโบต้า B 2140 นะคะ ตัวนี้รถคันนี้ขายตามสภาพนะคะ ตอนนี้เฮียลดราคาพิเศษนะคะ จาก 180,000 บาทนะคะ เหลืออยู่ที่ 120,000 บาทนะคะ รถขายตามสภาพนะคะ แต่ว่า ใช้งานได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ รถเล็กนะคะอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 120,000 บาทนะคะ 120,000 บาทนะคะ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ รถขายตามสภาพเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ รถฟอร์ดนะคะ 6610 นะคะฟอร์ด 6610 นะคะ ราคาอยู่ที่ 180,000 บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ 180,000 บาท มีหางด้วยนะคะ รถคันนี้มีหางด้วย จบที่ราคา 180,000 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาดูเข้ามาชม กันได้ที่ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะด้วยจบที่ราคา 180,000 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาดูเข้ามาชม กันได้ที่ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม 0813201227 0872244023 081 505 9796 นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ